สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงการใช้อินเทอร์เน็ตเครือข่ายของ True นะครับผมว่าไอ้ช่วงเวลาเย็นๆนะครับผมบาง บางพื้นที่เนี่ยบางเวลานะครับผมสัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยดีเลยนะครับผมขึ้นขึ้นลงลงนะผุบผุบโผล่บางทีเนี่ยสัญญาณก็ต่ำมากๆเลยนะเออขนาดใช้เน็ตสี่เมกสิบเมกอะไรพวกนี้นะครับผมสัญญาณมันก็อ่อนมากๆเลยนะครับผมเป็นเพราะอะไรนะครับวันนี้เรามาคุยประเด็นนี้กันดีกว่านะครับ หลายๆคนนะครับก็คงจะใช้อินเทอร์เน็ตสี่เมกะบิตนะครับแล้วก็เน็ตสิบเมกะบิตนะครับผมหรือว่าเน็ตเต็ม speed อะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับผมบางครั้งเนี่ยช่วงเย็นๆนะครับผมช่วงเย็นๆนะตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรพวกนี้นะครับเอ๊ะสัญญาณเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะ drop ลงนะแล้วก็ช้าลงกว่าปกตินะครับผมปกติเอ๊ะช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยมันก็วิ่งดีนี่หว่าเออแต่ทำไมช่วงเย็นๆเนี่ยมัน drop ลง drop ลงก็เป็นเพราะว่า ในละแวกที่เราอยู่นะครับผมในละแวกที่เราอยู่นะ มีคนใช้เครือข่าย True ณช่วงเวลานั้นๆน่ะเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็เลยทำให้ดึงสัญญาณกันนั่นเองนะครับผมอ่ามันดึงสัญญาณกันนะครับเพราะว่าคนใช้ณเวลานั้นๆน่ะใช้พร้อมกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงทำนู่นทำนี่ดาวน์โหลดนู่นนี่นะครับทำให้อินเทอร์เน็ต ที่เราใช้งานรู้สึกว่ามันช้ามากๆนะครับวิธีแก้นะครับแก้เบื้องต้นนะก็ไม่ยากเลยนะครับผมเราก็ทำการเปลี่ยนโหมดไปเลยนะหมดเรื่องหมดราวเออจากที่เราใช้ สี่จี อยู่นะครับจากที่เราใช้ สี่จี อยู่นะเราก็สลับโหมดมาเป็นโหมด สามจี นั่นเองนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็น สามจี เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นคนละช่องสัญญาณกันนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะเพราะว่ามันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับผมต้องใช้วิธีการเปลี่ยนคลื่นนั่นเองนะครับเปลี่ยนมาใช้เป็น สามจี นั่นเองนะครับเพราะว่า สามจี เนี่ยคนมันใช้น้อยกว่า สี่จี นั่นเองนะครับในช่วงเวลานั้นๆนะสมมุติว่าช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยสัญญาณมัน drop ลงใช่ไหมครับพอเรารู้ตัวว่าสัญญาณมันเริ่มเอ่อเฮ้ยเริ่มช้าๆเราก็เปลี่ยนโหมดไปเลยนะครับเปลี่ยนเป็น สามจี นั่นเองนะครับผมก็จะช่วยให้ อินเทอร์เน็ตของเรานะครับกลับมาใช้งานลื่นไหลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันคนละโหมดกันนะครับผมอันนี้ผมได้ทดสอบกับตัวเองแล้วนะได้ทดสอบกับตัวเองแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมไป แถวบิ๊กซีนะเออบิ๊กซีเพชรเกษมนะแล้วผมก็ใช้สัญญาณ สี่จี ของ True นะครับผมในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะเออรู้สึกว่าเฮ้ยเปิดภาพไม่ค่อยไปเลยเปิดภาพไม่ค่อยขึ้นนะครับผมก็เลยสลับมาเป็นโหมด สามจี ปรากฏว่าปึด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 การแสดงภาพก็ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับภาพก็ขึ้นปึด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 เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะก็ทำให้เรารู้ว่านะครับในช่วงเวลานั้นๆน่ะ คนใช้สัญญาณ สี่จี เนี่ยเยอะมากๆนะครับในละแวกที่เราอยู่นะช่วงเวลานั้นนะครับง่ายมากเลยก็เปลี่ยนโหมดหมดเรื่องหมดราวนะครับเปลี่ยนมาใช้ สามจี นั่นเองนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับของ True เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราสมัครแพ็กเกจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสองเมกสี่เมกสิบเมกนะปัจจุบันนี้นะครับมันจะแถมมันจะแถม Wi-Fi มาให้เราใช้งานด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าใครจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ก็ใช้ Wi-Fi ไปนะครับผมก็จะทำให้การทำงานการเล่นอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Wi-Fi มันฟรีอ่ะเขาให้มาฟรีแล้วก็ใช้งานไปนะครับถ้าใครใช้ iPhone อยู่เนี่ย ใครใช้ iPhone อยู่นะครับเราแค่ล็อกอินแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวจริงๆครั้งเดียวมันก็จับสัญญาณ Wi-Fi ที่ไหนได้มันก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับส่วนเป็น Android เนี่ยต้องล็อกอินบ่อยๆหน่อยนั่นเองนะครับคอยหาคอยหาสัญญาณ True Wi-Fi นะครับก็เข้าไปล็อกอินนั่นเองนะครับ ครั้งหนึ่งก็จะใช้ได้เก้าสิบนาทีนะครับผมอันนี้ก็คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับด้วยการใช้ใช้ Wi-Fi นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ มี Wi-Fi นะครับก็ต้องสลับโหมดมาเป็น สามจี นั่นเองนะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่าการใช้ Wi-Fi มันใช้ยังไงนะก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมได้ทำเอาไว้แล้วนะเออเป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่า Wi-Fi เนี่ยมันใช้ยังไงบ้างนะครับผมเขาแถมมาให้เราเราก็ต้องใช้งานนะครับมันจะได้ มันจะได้คุ้มที่สุดนะครับผมของแถมไม่ใช้งานได้ไงเอาแถมมาก็ต้องใช้นะครับผมอย่าไปคิดแบบนี้นะครับผมว่าเรามีเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วจะไปใช้ Wi-Fi ทำไมอย่าไปคิดแบบนี้นะครับผม Wi-Fi มันแรงกว่าสิบเมกอยู่แล้วนะครับ Wi-Fi เนี่ยมันวิ่ง speed ไปสองร้อยเมกนะครับผมมันไม่ใช่วิ่งแค่สี่เมกสิบเมกนะครับมันวิ่งไปสองร้อยเมกบางคนไม่เข้าใจนะครับมีไม่เน็ตมีเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วจะไปใช้ Wi-Fi ทำไมถ้าเกิดว่าเขาให้มาฟรีๆแบบนี้ของฟรีที่มันมี speed ที่ปู๊ดแรงๆอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ใช้ล่ะครับก็ต้องใช้นะครับ <laughs> เออมันฟรีก็ต้องใช้นะครับผมถ้าเราจับสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้วก็ต้องใช้นะครับอันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับผมถ้าพื้นที่มี Wi-Fi ก็ให้ใช้ Wi-Fi นะครับแต่ถ้าพื้นที่เพื่อนๆเนี่ยที่ที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยไม่มี Wi-Fi เลยนะครับก็ให้เปลี่ยนสลับโหมดจาก สี่จี เนี่ยมาเป็น สามจี นะครับผมก็จะช่วยให้การเล่นอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยลื่นไหลขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะเออเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยคนมันใช้เยอะคนมันใช้ นะช่วงเวลานั้นน่ะมันเยอะมากนะครับมันก็เลยดึงสัญญาณกันนั่นเองนะครับผม หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปทำกันดูนะเออวันไหนรู้สึกว่าสัญญาณ True ไม่ค่อยดีก็สลับโหมดไป สามจี เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด subscribe ยา อู subscribe subscribe อย่าลืมล่ะอย่าลืมล่ะอู้